เอาละทุกคนจะบอกว่าเมื่อคืนนี้อ่า ผมได้ list อ่าในสิ่งที่จะทำนะฮะ มีทั้งหมด สิบสอง หัวข้อนะฮะ จะบอกว่าอ่า อยากแชร์ความรู้สึกก็คือ รู้สึกว่าลายมือตัวเอง สวย หรือเปล่า เคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาชมว่าลายมือผมสวยใช่ไหมฮะผมก็บอกว่าอ๋ออาจารย์เป็นเพราะ เป็นเพราะอ่าผมนะ ผมบอกว่า เป็นเพราะปากกาปากกา มันลื่น เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเขียนแบบนี้ก่อน แบบที่ผมถนัดนะ ผมก็บอกว่า ก็บอกว่าที่ ลายมือ ผม สวย <laughs> ตรงไหน เหมือนที่ อาจารย์ ชื่นชม นั้น นั้น โอเคไม่โทร เพราะ ว่า กระดาษ ดี บวกกับ ปากกาเขา ลื่นดีครับผม ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันเป็นสิ่งที่ผมพูดจากความจริงไม่ได้ตอแหลที่จะ แบบว่าอะไรยังไง คือ เราไม่ ไม่เคยยอมรับว่าเราเป็นคนที่ลายลายมือดูดีแต่ว่าแต่มันก็จริงแหละแต่ก็เข้าใจว่าอาจารย์เขาก็ต้องการชมว่าเราเป็นต่างชาติเราก็สามารถที่จะเขียนภาษาไทยได้ใช่ไหมฮะ จากนั้นเนี่ยอาอาจารย์เขาบอกว่าอืม ชมแล้วก็ ถ่อมตัวอีกนะ ตอนนั้นผมก็ จริงใจนะครับผมไม่ตอแหลด้วยนะ <laughs> ก็คือ มันพูด จากใจจากความรู้สึกที่ได้รับณตอนนั้นนะครับผมก็ ไม่มีอะไรบ้างครับสรุปมาใน วิดีโอนี้ก็คือ ผมบอกว่า เราต้อง list งานที่จะทำ แล้วก็ เลือก จัดลำดับว่าอันไหนทำก่อนอันไหนทำหลังนะฮะก็มีทั้งหมดสิบสามข้อก็เดี๋ยวจะทำให้หมดเลยครับ นะฮะอันนี้เราจะสอนตัวเองว่าอย่าทำ ตามใจแต่ว่าเราต้อง คิดวิเคราะห์แยกแยะว่าอันไหน สำคัญกว่าทำก่อน อันไหนสำคัญรองลงมาก็ทำถัดมาเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ สุขสันต์ สุขสันต์ วัน หยุด ของ หลายๆคนนะครับ หลายๆคนนะฮะ คนที่ทำ โอ ที ก็ขอให้ได้เงินเยอะๆครับผมนะฮะ ก็ enjoy ทุกโมเมนต์นะครับอ่า เมื่อกี้ว่าจะพูดอะไรครับผมก็ลืมแล้วเนี่ยคิดคิดไปเร็วมาก อ่า ยังไงต่ออ่ะ โอเคครับก็มีประมาณนี้ มีประมาณนี้ครับผม อ่ายังไงเดี๋ยวเมื่อกี้ผมอาจจะพูดนะเมื่อกี้เนี่ย อ๋อ ทุกคนผมอยากจะ ยอมรับตัวเองก่อนก็คือ ผมอยากจะชื่นชมตัวเองว่า ทุกคนรู้ไหม อ่าลายมือผมพอดูได้นี้ก็ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าปกติผมก็ใช้แต่คอมพิมพ์เนาะ พิมพ์นะฮะ พิมพ์มือถือนะครับใช้มือถือพิมพ์ใช้คอมพิมพ์ ไม่ค่อยถนัดกับการเขียนเท่าไหร่แต่อันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงก็คือ กระดาษเขาดีบวกปากกาเขาลื่นนะครับก็ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ